สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มมากับแม่ทิพย์เด้อจ้า และก็น้องแพรเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มเบิ่งเด้อจ้า
กล่องแรกครั้งแรก
แม่นจ้า
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่จ้า
อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่พ่อเป็นคนสั่งมาให้น้องแก้มนะคะมาลุ้น
แม่นจ้า
แต่บัดนี้เฮาก็บ่ฮู้นะคะ ว่าอีหยังอยู่ทางในนี้
จ้า
แต่เพิ่นบอกว่าสิ่งที่เฮาสิได้รับอยู่ในกล่องนี้มี
สินค้าที่จะได้รับเป็นสินค้า
พากันไป 9 ถึง
10 อัน 10 ชิ้นเด้อจ้า 9 ถึง 10 ชิ้นเด้อจ้า หรือ 10 อย่างนั่นเองเด้อจ้า ของในกล่องเนี่ยจ้ะแม่
อ๋อ แล้วอันที่สองเพิ่นว่า
อันที่สองเพิ่นว่าทองที่พี่ได้รับในโปร
คือถ้าเฮาสั่งสามชุด
แม่นจ้ะ
ให้ทองเฮา แต่ว่าเฮา
แม่นจ้ะ
มาลุ้นอีกว่าเฮาสิได้แบบใดนะคะ
จ้า
เพราะว่าแม่กับน้องแก้มว่าถ้าเอาแบบกล่องสุ่มอีหลีอะ เฮาดวงบ่ดีปานใด <laughs> คิดว่าน่าสิบ่ได้ ก็เลยเอาแบบว่า มาลุ้นว่าสิได้
เส้นใหญ่ เส้นเล็กเด้อจ้า หรือได้แบบใดเด้อจ้า
แม่นค่ะ
นะ และอีกอันหนึ่งนะจ้า หนึ่ง ทองแท้ 0.05 กรัม ทองเส้น 1 สลึงเด้อจ้า อันที่สอง
เงินสด
เงินสด 100 ถึง 1,000 บาทเด้อจ้า อันที่สาม มือถือเด้อจ้า นี่น้องแก้วก็บ่ฮู้เด้อจ้า เป็นรุ่นหยังเด้อจ้า อันที่สี่ iPhone 13 เด้อจ้า อันที่ห้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเด้อจ้า นี่น้องแก้มก็สั่งมาจากทางเพจเด้อจ้า แต่น้องแก้มขอยังบ่ทันบอกเด้อจ้าว่าเป็นเพจไหนเด้อจ้า
ราคา
540 บาท นี่
เดี๋ยวบ่ต้องเว้าหลายละ เปิดเบิ่งเลยอยากฮู้แล้ว
นี่ เด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิเปิดเลยได้ ให้แม่เปิดกันจ้ะ
คือว่าน้องแก้มกะคุณแม่เปิดตั้งแต่มาฮอดเนาะ
แม่นจ้ะ แบบน้องแก้มลุ้นแฮงอะจ้ะ
อยากฮู้ว่าเป็น
ช่วงนี้ช่วงนี้ เดี๋ยวมาแป๊บนึง แบบู
ได้แล้วบ่ 1 2 3ยังไง สวัสดี
นี่เด้อจ้า น้องแก้มได้กล่องสุ่มมาแล้ว น้องแก้มเย่กะสิมาพามาแกะกล่องสุ่มเด้อจ้า นี่นะคะกะสิแกะกันเลยเด้อจ้า
กล่องสุ่มในราคา
540 บาทจ้า
เดี๋ยวเรามากันว่าข้างในมีหยังแหน่
จ้า
เดี๋ยวเปิดสลากแทนแท
จึ๊ บ
น
แทนแทนแทน
อันนี้เอาไว้ก่อน
นี่เด้อจ้าเฮาได้เป็นเหมือนกับ
สินค้าเพิ่นนะคะ
แม่จะเป็นสินค้าเด้อจ้า
อันนี้เป็นคอลลาเจน
แม่จ้ะ คอลลาเจนเท่าไหร่มาทางเบิร์ดกี่กล่องคะแม่
3 4
4กล่องเด้อจ้า
นะคะคอลลาเจน4กล่อง
เดี๋ยววางไว้ข้างหน้ากันค่ะแม่
กับวันนี้
อันนี้เป็น ช็อกโกแลตเด้อจ้ะนี่ อันนี้เป็นกาแฟนะจ๊ะ อุ้ยเฮียเฮียนี่นะจ๊ะ
โอ้ช็อกโกแลตน่าจะได้รับคุณนี่
นี่นะจ๊ะ นี่คือของที่สินค้าของเพิ่นนะจ๊ะเพิ่นกะ
ช็อกโกแลตได้
เอามาให้แบบนี้อีกนะจ๊ะเข้า
เป็นมาจากกล่อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9มีทั้งเบิด9กล่องและทีม40คือหยังเด้อจ้ะ
ได้ นี่นะคะ
นี่เท่าไหร่อันนี้เด้อจ้ะ
เอิญมาอย่างอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
จากจีนหนอนหนูอ่านภาษา
นี่เด้อจ้ะเท่าไหร่อันนี้
ใส่เป็นทองแท่งนะคะ
ทองแท่ง
0.05
กรัมเด้อจ้า
อ่ะถือไว้ แล้วเขาก็ได้อย่างอีกอย่างอ่ะ เป็นนักๆนะคะ
แม่นจ้ะ
หนังเห็นแบบหนังกำลัง
เหมือนกับเป็นกำไลหรือเปล่า
อุ้ย
อะไรเป็นกำไลแขน
แม่นจ้ะเท่าไหร่เป็นกำไลแขนเด้อจ้า นี่
อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราได้จากกล่องสุ่มเนาะกับ
แม่นจ้ะ นี่เด้อจ้ะ
อันนั้นมา
นี่จ้า นี่คือของทั้งเบิร์ดที่น้องแก้มกับแม่และน้องแพรได้มาจากกล่องสุ่มในราคา540 บาทจ้า
นะคะก็ถือว่า
คุ้มอยู่จ้า
นะคะ
นี่จ้า
อันนี้ก็คือเป็นการทดลอง
แม่จ้ะ
ซื้อ
สุ่มครั้งแรก
ครั้งแรกก็ถือว่าคุ้มนะคะ
แม่นจ้ะ
ในคลิปนี้
น้องแก้มกับแม่กับสิขอโตวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย